เอ
สวยครับพี่สวยครับสวยครับพี่
อ เอ
เออสวยพี่หัวแตก
อ คลิปวิดีโอ Free Fire คลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปดองฮะ <laughs> ทำไมถึงเปิดหัวคลิปแบบนี้ก็เพราะมันดองไงเข้าใจคำว่าคลิปดองไหมคือมันดองอะ <laughs> วันนี้เนี่ยนะครับเราไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยผมเนี่ยไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับมีคนเนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนผมในเกมเยอะมากๆนั่งไล่อ่านคอมเมนต์เนี่ยผมก็พยายามรับ add นะครับผมแต่ว่ามันก็จำนวนจำกัดเนี่ยคน add มาเยอะมากผมรับทุกคนนะรับไม่ได้ก็ส่วนใหญ่จะเพื่อนเต็มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหมายถึงว่าเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะเพื่อนเขาเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรับ add ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อย่าน้อยใจคือถ้ามันเป็นเพื่อนได้แบบหนึ่งล้านคนผมก็จะเป็นเพื่อนกับทุกคนในเกมเลย <laughs> นะครับผมโปรดจงรู้ไว้นะครับผมก็จะพยายามรับให้เยอะที่สุดละกันแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแต่ คือถ้าตามคอนเซปต์ จี เอฟ ดมโมะอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องเสียเงินก่อนที่จะเริ่มอะไรอะโคโน่ฟุตบอลนะอ๋อเป็นชุดว้าวชุดนี้เข้ากับพี่โดจังเลยอะก็ต้องโดนดิ <laughs> เนี่ยเข้ามายังไม่ถึงสิบวิเลยกูโดนอย่างเงี้ยอืมรองเท้านี่ก็สวยว่ะท่านผู้ชม งั้นผมเอาปืนออกเอ้ย เสื้อโนตมฮะ <laughs> งั้นผมเอาเสื้อโนตมออกแล้วกันนะครับผมกับปืนป๊อกแป๊กนะฮะ ไม่มาถึงก็เสียตังค์เลยอะไป เดี๋ยววันนี้เราจะลองชวนเพื่อนๆมาเล่นกันดูนะครับน่าเรียบร้อย <laughs> คือไม่หัวร้อนแล้วอะมันชินนะ น่าเรียบร้อย <laughs> อย่าอย่าไปคาดหวังกับมันน่าเห็นป่ะกูได้หมาเล็กตัวหนึ่ง <laughs> อย่าผมถึงบอกท่านผู้ชมอย่าไปคาดหวังนะครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวลงหมูอ่ะไม่หมูอ่ะลงกล่องแทนแล้วกัน <laughs> เหลือเชื่อ อ่ะเอาเลย อ่ะรองเท้าอ่ะไว้เตะปากมึงอะ <coughs> โอ้ยไอ เป็นโควิดปะเนี่ย <coughs> เรียบร้อยฮะ ไม่ต้องลุ้นนะเหมาอยู่แล้วอะ <coughs> อย่า เดี๋ยวนี้เราจะใส่ชุดพี่โดนะครับผมลงสนามกัน เรียบร้อย โอเคกดรับของก่อนนะครับวันนี้เราทำอะไรกันดีเราโดดร่มหรือว่าเราสี่สี่กันดีเดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนึงนะครับไม่น่าจะใช้ได้แล้วผมลองไปเซตแล้วนะครับมีน้องๆแนะนำมาพี่ปิมลองเซตแบบนี้ลองเซตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือผมอ่านคอมเมนต์ตลอดนะไงก็ขอขอบพระคุณนะครับผมที่แนะนำกันเข้ามาด้วยนะครับเปิดชุดพี่โดก่อนแล้วสวมใส่เลยฮะแง่พี่โดโอ้ยเท่ว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมให้พี่โดหน่อย นะครับพี่โด โอ้โหมีผมเปียด้วยว่ะ เฮ้ยผมนี่เท่คุณผู้ชมใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยเออ เท่เท่เท่เออเอานี่แหละไง เดี๋ยวเราลองชวนเพื่อนมาดูมีเพื่อนในเกมใคร on อยู่บ้างมีเพื่อนในเกมใคร on อยู่บ้างมีใคร on อยู่ในเกมบ้างอะไรของกูวะวันนี้อะไรอ่ะ จี เอ็ม อะไรวะเนี่ยอันโด <laughs> ชื่ออันโด <laughs> อ่ะชวนนะชวนนะใคร on อยู่ก็ได้เล่นด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าเต็มหรือยังอ้าวเต็มแล้ว เปิดไมค์ได้ไหมเปิดไมค์ตรงไหน ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยจะตกใจเลยฮัลโหลครับมีใครได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินครับพี่
ได้ยินครับได้ยิน
เราเล่นโหมดอะไรกันดีอะวันนี้เราโดดร่มหรือว่าเราสี่สี่ดีอะเลือกได้
ได้ยิน ได้หมด
เอาเอาสี่สี่แล้วกันโน้ตเล่นง่ายดี
ได้เลยครับผม
โอเคสี่สี่โอเคกดใหม่กันด้วยครับอันนี้นี่แรงอะไรกันบ้างอะ
ผมแรงแดงครับ
ผมแรงแพท
โอ้ย heroic เฮ้ยเตะมันออกไปเลยเตะมันออกไปเลยเตะมันออกไปเลย
ฮะใจเย็นลูกพี่
ชื่ออะไรกันบ้างครับผมแนะนำตัวทีละคน
ชื่ออ่านครับ
ผมชื่อมาครับอายุสิบเจ็ดครับ
อ๋อแล้วแล้วน้องตัวคนเดียวตัวคนเดียวชื่ออะไรครับ
ชื่อบัสพี่
น้องบัส
ครับผม
โอเค เฮ้ยแต่คนที่ชื่ออั๋นนี่ชุดเท่จังเลยอะผมอยากมีมั่งทำไงอะ
เอ่อกิจกรรมมันหมดแล้วครับน่าจะไม่มาแล้วมั้งครับพี่
โอ้โหเหลือจะเชื่อเอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โหนี่ผมได้เพื่อนเต็มเลยนะท่านผู้ชมจะพยายามรับ add นะครับผมใครที่ add มาก็จะพยายามรับ add ให้ได้มากที่สุดนะครับมาเฮ้ยทุกคนแบกผมด้วยนะ <laughs> เฮ้ยรอบนี้ผมมีเพื่อนเต็มเลยรอบที่แล้วผมเล่นกับน้องคนเดียวเอง
เห็นพี่บิมบอกว่าจะแบกพวกเราใช่หรอ
เอออันนี้จริงนะอันนี้จริงนะแสดงว่านี่ดูคลิปนะ ไหนๆนะอุ้ยขวาขวามาขวามา โอ้โห ยิงทุกคนไอสัตว์ยกเว้นคน หลบกันครับผมอ่าแต่ผมตามคุณอั๋นไปดีกว่าทำไมเขาแต่งตัวโป๊ได้ขนาดนั้นอุ้ยมาแล้วด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า อืม อุ้ยเขาหลบเขาหลบฮะ มาดิมาดิมาดิ อุ้ยเขาตึงอ่ะเขาตึงอ่ะอ้อมครับอ้อมครับอ้อม โอเค อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ แล้วบุกเลยและเอาสุดด้วยเอาไปไหนอะ
ล่วงครับล่วง
โอ้โหเหลือเชื่อ
โอ้ผมดีใจมากครับพี่ผมได้เล่นกับพี่ปิม
ใช่
ใช่หรอ
เมื่อกี้นี่เห็นพี่แอดมาเนี่ยผมยังแบบสองจิตเฮ้ยตัวจริงเปล่าวะ
ใช่
เอามีตัวปลอมด้วยเหรอฮะ
อุ้ยมีคนตั้งชื่อปลอมอ่ะ
ไอคนที่ตั้งชื่อตัวปลอมกูนะมึงเอาเวลาไปตั้ง อาร์ ยู โอ เค อะไรนู่นไป มึงจะมาปลอมทำไมกากากวะไอเวนไม่ผมโคตรฟิตเอาวันนี้ผมบอกให้อุ้ยมันว่ะท่านผู้ชมถ้าเราได้เล่นกับเพื่อนนี่คือมันสนุกนะมันไม่เหมือนเราเล่นคนเดียวไม่รู้จะคุยกับใครล่าสุดนี่เมื่อเช้าผมไม่เล่นคนเดียวเว้ยทุกคนแม่งเจอเด็กด่าว่าไอ้กากโอ้โหโคตรเจ็บใจเลยกูเจ็บใจเลยคืนนี้กูนอนอุ้ยวะกูตายกูตาย
ได้อยู่ด้านบน
อ่ะอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
บนพี่ครับ
อื้อหือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณอ่านล่วงอ่ะคุณอ่านล่วง อุ้ยอยู่ด้านบนหุมอยู่บนสุดเลยอ่ะ
ใจเย็นครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบก่อนไอ้สัตว์เพื่อนตายแล้วคนนึง โอ้ตายละสองโอ้
โอ้ยโอ้ย
มันถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะต้องแบกอ่ะอืม
ใช่ครับกดไลค์นะครับ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ยบนนี่มา เอ
สวยครับพี่สวยครับสวยครับพี่
อ เออ
เออสวยพี่หัวแตก
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เหลือเสื้อ
หามากเลยครับมีสองตัว
เวละ โอ้โหเวละกูสู้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมทำดีที่สุดนะ <laughs> อย่าว่ากันนะ
โอเคครับ
อุ้ยเหงื่อเหงื่อออกมือ
ใจเย็นครับใจเย็น ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ทัน อุ้ยมันมันอุ้ยเหงื่อแตกคุณผู้ชมดูได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยผมซื้อไอวอลแล้วผมไม่มีตังค์ซื้อปืนว่ะเหลือเชื่อฮะคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่พร้อมครับพร้อมพร้อมอุ้ยเมื่อกี้ผมยิงได้ทั้งสองตัวนะแต่ว่าผมซ้ำไม่ได้ว่ะแล้วโยนไปฟุ๊บ ต้องโดนบ้างเฮ้ยระเบิดระวังกันด้วยระวังกันด้วย
มันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับ
โอเคโอเคครับ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่เปิดก่อนนะมันขี้โกง เหลือเชื่อไอ้มันมาซ้ำมันมาซ้ำ
ลูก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  ลูกสองลูกสองลูกสอง
ดีดีคุณอันดีดี
โอ้ย
เออ
แตกหมด
มันว่ะมันว่ะท่านผู้ชมการที่เราได้เล่นกับเพื่อนที่ผมบอกกันมันเป็นอะไรที่แบบสุดตรีนมากอะนะครับเฮ้ยตอนนี้ผมลองเล่นสกาดูบ้างนะครับผม
เอาพี่เอาลูกซองครับลูกซอง
เฮ้ยมีลูกซองให้ด้วยเหรอโอ้ยนี่มันทีมในฝันชัดๆฟุ๊บโอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องนัวหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีปืนใกล้นะฮะลูกซองฝั่งเขาน่าจะมาฝั่งซ้ายไหมผมเดาโอ้แล้วผมตัวเปิดพระนครอุ้ยนั่นไง ไปไปไปผมตามคุณอัน
หัวหัวหัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยครับผม
จอดนะครับจอดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้กินเน่มโอ้กินเน่ม มาแล้ว
นี่ดูเลยพี่
แล้วกระโดดขึ้นโอ้โห
แตกสี่ เป็นไงล่ะ
เหลือเชื่อกูเก็บของกูเก็บของ เฮ้ยที่ผมไม่ต้องซื้อปืนแล้วนะผมชิลเลยตอนนี้อ่าเดี๋ยวเราซ่อมเกาะด้วยครับอ่า เทโคตรเทโคตรโอ้โหนี่เผื่ออาจจะมีสี่หนึ่งนะครับเนี่ยผมยิงไปไปกี่ตัวเองเนี่ยยิงไปตัวสองตัวเองเนี่ย ที่เหลือเพื่อนยิงหมดเลย อุ้ยขวา อุ้ยไม่ไม่ไม่น็อกไม่น็อก ไม่น็อกฮะไม่เป็นไรครับผม
ผมบูครับผมบูเอง
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ผมโยนระเบิดไป โยนระเบิดไป
โอ้ระเบิดสวยอ่ะ
ระเบิดมั่วฮะ อุ้ย อุ้ยไอวอลว่ะยังเดือดยังเดือดว่ะและยังเดือดว่ะผมกันขวาว่ะผมกันขวาว่ะอู้กันโคตรสวยจริง มาดิ อืมกูแผนกซ้ำอยู่แล้วอุ้ย อุ้ยโอ้ยไอวอล คนนัวเอาเข้าหัวไปไงเข้าหัวไป
โอ้
ท่านผู้ชมมันจะนัวๆนิดนึงนะนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะแบบได้พูดคุยไงเออโอ้ทำเกินนะดูดิเขาได้ เอ็ม วี พี ไป นี่ผมขึ้น Silver แล้วเนี่ย Silver สามอะคุณผู้ชมมันครับมันมากมันมากโอ้ย kill สองน้องมาร์คปรับปรุงตัวนะลูก คือจริงๆเหมือนได้เพื่อนมาแบกอะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมอะแบกเพื่อน อีกตาไหมอีกตาไหมกำลังมันเลย
โอ้
ครับครับ
อ่
ได้เลย
ครับได้เลยครับ
ามาเว้ยมาเว้ยอีกตาเว้ยท่านผู้ชมมีคนแบกแล้วลงแรง แรงผมขึ้นปี๊ดปี๊ดเลยตอนนี้ มา
มาครับมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมฉีกขวามาคนเดียวเลยว่ะเดี๋ยวจะเชื่อแม่งโผล่หน้ากูแน่เลย
น่าจะอยู่ฝั่งนึงครับ
โอเคครับนี่การเล่นเป็นทีมมันต้องคอยบอกจุดกันอย่างงี้นี่โถอุ้ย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 
โอ้พี่พี่
หลังมีหลังมีหลังมี โดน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 พี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ผมชาร์จพี่ผมชาร์จ
สวยสวยสวย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ผมอยู่ในซอก
หนีครับหนีหนีหนีแล้ว
โดดไปขวาโดดไปขวา
ดาวดาวดาวครับดาว
สวยครับ
สวยสวยครับ
หัวแตกไอ้เสื้อแดงหัวแตกแล้ว
เฮ้ยอยู่นี่ ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงโอ้แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยคุณผู้ชมโอ้ยสวย
ดาวดาว
ซ้ำเออเราใส่ซ้ำอยู่แล้ว
ล่วงครับ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
กูเชื่อตั้งใจเล่นมากเลยตอนเนี้ยโอ้ยแอคเกินยังไม่ชนะเลยมึงแอคกันแล้ว เขาอยู่ริมเลยครับอีกตัวหนึ่งเด็กมันใจฝ่อแล้วไงสี่หนึ่งมันไม่สู้อยู่แล้วโอ้โถโถ
สวย
แล้ว
ตรงนี้
แอคไปหนึ่งทีนั่งบนรถ โหมันเล่นกับเพื่อนนี่มันซิลซิลเลยนะคุณผู้ชมนะคือมันซิลแบบซิลมากอะก่อนที่ผมจะอัดคลิปอะท่านผู้ชมผมไม่เล่นมาก่อนตาสองตาคือแบบคือวอร์มนิ้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเด็กแม่งด่าไอ้กากไอ้ปิ้มไอ้โง่แม่งด่า มันด่าเหมือนมันอายุเท่าผมเลยกูเจ็บใจเจ็บใจหุยออกซ้ายออกซ้ายครับชุดแดง หุย ยังเกาะอุ้ยโอ้โหแม่งเข้าหัวเม็ดเดียวแม่งมาซ้ำแล้วระวังระวังระวังมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ตรงเสามันอยู่ตรงเสา
ใช่ครับ ชุบชุบชุบผมผมโคบอยู่ครับโคบอยู่
โอเคโอเค
ล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่งครับ
โอ้แม่งเข้าหัวกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้า
จากไกล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมครับผม
โอ้ยเชื่อตึงว่ะตึงว่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้แม่งจะยิงหัวผมอย่างเดียวเลยเสื้อแดงอ่ะ โอ้ยโอ้ยแม่งได้ไฮไลท์แล้วยิงสองหัว
ชุบโอ้ชุบไม่ทันครับขอโทษ
แม่งได้ไฮไลท์เฉยท่านผู้ชมแม่งดึงหัวผม
ล่วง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 อีกหนึ่งล่วงหนึ่ง
ลวงนะเสื้อแดงแม่งตึงนะ นั่นไหนเสื้อแดงอ่ะ แม่งเข้าหัวสองเม็ดเลยคุณผู้ชมแม่งใช้โปรจริงๆแจ้ง จี เอ็ม นอกจากไม่ช่วยกูทำลายสมาธิเพื่อนเลย
ตายตายครับ
สวยมาก ท่านผู้ชมสี่ศูนย์ว่ะจริงๆนี่ผมสามารถขึ้นแรงแบบแรงแกนได้เลยนี่ให้เพื่อนแบก ไอ้มีใครมีเกาะเหลือๆไหมครับเงินเหลือซื้อเกาะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนี้มีขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เล่นทีมมันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมมันต้องเอื้อกัน
ผมจะปกป้องดูแลพี่เองครับ
โอ้โหเสียงอย่างพระเอกหนังเอ็ก อุ้ยปาระเบิดมาโอ้โหโคตรแม่นแม่งโคตรแม่นเลย เหลือเชื่อ
อุ้ยโอ้โหโอ้ย
ไอ้เหี้ยมาเป็นคู่ตายเป็นคู่ เหลือเชื่อ ท่านผู้ชมลุมโซหมอเฮ้ยตอนนี้มันเอาจริงว่ะ
อยู่นี่ครับนี่ นี่
ตัวคนเดียวข้ามมาเดียวตัวคนเดียว
เออ อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยมันซ้ำว่ะมันซ้ำว่ะ ตูติโคโน่ว่ะมาดิมาดิเออสวย
เออตัวคนเดียวตัวคนเดียว
โอ้โหโคตรเอาว่ะสามหนึ่งว่ะเออไม่ไหว ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยเราแกล้งแพ้นะครับไม่งั้นเกมมันจะไม่สนุกอ่ะคือไม่งั้นมันก็จะดูจืดชืดอ่ะนะฮะ แต่แค่ผมแกล้งเนียนเหมือนไปแค่นั้นเองหมูเงินหมดเลยอ่ะผมซื้อ เอ เค มากระบอกหนึ่งโหดู เอ เค ผม
โอ้โห
มังกรจุกจิก
สีสันแสบตามากครับเอเค
เทเกินเทเกินเทเกินแอคเกินนี่แอคหนึ่งที เดี๋ยวรอปักธงก่อนรอปักธงมาก่อนเถอะมึงอุ้ยผมไม่กล้าโผล่หัวเยอะเลยอ่ะแม่งโดนเม็ดเดียวอ่ะไม่เกี่ยวอุ้ย ขวาปะ เดี๋ยวเขาไปดูด้านในอ่ะเพื่อนนะดึงได้ไหมดึงได้ไหม โอ้โหไอ้วอ อุ้ยชื่อตึงจัดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอวอเยอะมากไอวอเยอะมาก
เดี๋ยวผมหาที่เล่นก่อนสายมาสายมาสายมาโอ้โหสายมา มาดิมาดิ มาดิ
มาพี่มาครับ
เอาดิกูมีโคโน่เว้ยไม่กลัวเว้ยอ้าโคโน่หมดโคโน่หมด หลังเสา มาดิ โอ้ไม่เอาหัวกูอีกแล้ว
เอาให้ได้เอาให้ได้
โอ้ยระเบิดระเบิดเดือ
ตัวคนเดียวตัวคนเดียว
เลือด
สองตัวแค่สองตัว
เออเออ
ตัวเดียวหรือเปล่าเออเออเอามันเอามันเอามัน
เอาไปเม็ดเดียว เอาไปเม็ดเดียว
โอ้โห เกมนี้ก็แกล้งแพ้นะครับ
นี่แกล้งแพ้นะครับคือจะได้ดูสูสีไงไม่งั้นคือเวลาคลิปมันจะจบเร็วไปคุณผู้ชมไงทีมผมอะขี้โม้อยู่แล้ว เมื่อกี้ที่มันเอาผมลงเนี่ยเพราะว่าผมแม่งไม่มีเกาะแค่นั้นแหละจริงๆตอนนี้มีแล้วไงเตรียมตัวเจ็บได้เลย ไปเว้ยทุกคน เฮ้ยผมไปดูฝั่งซ้ายมั้งดีกว่ามันส่วนใหญ่มันมาขวาใช่ไหม
มาครับขวาสองตัวครับ
อุ้ยขวาสองเลยเหรอโอเค
ใช่ครับแล้วก็บนล่างด้วย
ไปขวาครับอุ้ยซ้ายก็มีนะซ้ายก็มีนะ โอ้โหเชี่ยระยะนี้ไม่ได้ว่ะโอ้ยแม่งยิงกูอีกแล้ว มึงยิงคนอื่นมั่งไม่ได้ไงวะฮะ โอ้แม่งมีระเบิดมาซ้ำ
ระเบิดระเบิด ผมวิ่งออกนะแต่แต่ทำไมมันโดนได้
damage มันแรงไงหนุ่มผมมันจะซ้ำแล้วว่ะ ขอขอพันยาแป๊บนึงขอพันยาแป๊บนึงผมไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมแม่งโหดมากตีนี้จริงๆมันอาจจะเป็น โอ้โหแม่งมาอีกฝั่งนึงเหลือเชื่อโอเคโอเคครับโอเคครับใจเย็นใจเย็น คนใจเย็น
ล่วงครับล่วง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 
สวยสวยสวย
ล่วง
ด้านหลังมาไหมด้านหลังก็มาด้านหลังก็มาด้านหลังก็มาเสื้อแดงไอ้ไอ้ยิงหัวกูกูจำมันได้
ไหนเลย
แม่งเอ้ย
เสื้อแดงอยู่ล่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลง เฮ้ย โอ้ยพี่พี่โอ้โหอยู่ในบ้านครับในบ้านในบ้าน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวังนะในบ้านนะ
อุ้ยเอา
ทำไมมึงไม่ตายวะมึงแดกอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้โหแม่
โอ้โห
คนเดียวคนเดียวเอามัน เออสวย
เฮ้ยเอาวะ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 
หลังเข้าครับ
ไม่ต้องไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไปเลยโอเคสวยฮะ โอ้ยถึงเวลาต้องเอาจริงนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เสียบคีย์บอร์ดเล่นไว้จริงๆผมต้องเอาจริงแล้ววะ
ผมต้องขึมแล้วตอนนี้
โอ้โหต้องต้องขืมด้วยเหลือเชื่อ มาพร้อมครับคุณผู้ชมเราติดเล่นกันมากไปแล้วจริงๆเราติดตลกเราติดเฮฮามากไปแล้วติด
เดี๋ยวเกมนี้รู้
entertain มากไปแล้วไป เราต้องอยู่กันไว้เว้ยอยู่กันเป็นกลุ่ม เราอย่าแตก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 
อ้อมซ้ายสามครับซ้ายซ้ายสามตัวเลย
เสื้อแดงอยู่กับผมครับฝั่งขวาดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง
สวยสวยครับสวย
ครับ
แล้วกูแล้วกูซ้ำเลยด้วยไม่ให้เล่น
สวัสดี อ่า
หลังหลังมาหลังมาเสื้อแดง
เห็นแล้วครับพี่ มาดิ
อู้เจ็บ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 
พี่แดงร่วง แล้วตามพี่
หลังมาหลังมาเหรอ แม่งทุกทิศทุกทาง เจ็บเจ็บเจ็บหลังเจ็บ เจ็บโคตรโคตรเจ็บโคตรโคตรเอาระเบิดปาไปแล้วอีกเม็ดนึง เอามาตายเลยดีกว่าโธ่เหลือเชื่อ อะไรระเบิด
ตัวเดียวครับตัวเดียว
อุ้ย เอามันเอา
ผมไม่อยู่ในโคโน่ว่ะ
ไป สวยใช่ไหมเออ
โอ้ยสวยว้าวว้าวเอาวะตีเติ้ลตีเติ้ลตีเติ้ล กูทำอะไรในทีมไม่ได้เลย
มาเกมนี้จะเป็น ตัดสินละ
เอาวะเอาวะเดี๋ยวผมซื้อเอ่อซื้อซองไปช่วยเออระยะประชิดไงแล้วก็มีไอวอลมีระเบิดมีที่ซ่อมเกาะโอเคมีเห็ดมีเห็ดเมาด้วยอันนึงโอเคผมพร้อมว่ะท่านผู้ชมตานี้คือตาตัดสินครับผมนี่เราเล่นกันระดับแรงแบบแรงโคตรโคตรแกนเลยนะคุณผู้ชมนะแรงแกนตีบวกสี่นะมันเลยโหดมากโอเคผมตามเพื่อน อุ้ยโอ้โหเจ็บแม่แม่โผล่นิดเดียวแม่งยิงเกาะแตกเลยเหลือเชื่อ ระวังนะระวังนะ เด็กมันคมเด็กมันคม
เจ็บเจ็บอยู่ครับเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บตัววิ่งเจ็บวิ่งหนีวิ่งหนีเข้าบ้าน ระวังนะทุกคนระวัง
เฮ้ย
อู้เจ็บเจ็บมากเจ็บมากแต่ไม่ตาย
ดาวครับดาวดาว
ขอปั๊มเรื่องแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ตัวไหนดาวครับผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับใช่
โอเคโอเคโอเค วิ่งแสดงแสดงออกขวาแสดงออกขวาอู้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  แล้วทำไมกูตั้งไอวอลซ้อนกันวะ เหลือเชื่อ
เสื้อแดงอยู่ในบ้านครับ
เฮ้ยตอนนี้เรามาสวยนะนี่ผมพูดจริงนะเนี่ยแต่เราต้องค่อยๆเล่นไว้วางแผนให้ดี
รอวงบีบก็ได้เดี๋ยวมันก็มา
สายสายสาย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
สวยสวยสวย
ดาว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 ครับ
สวยสวยจัดสวยโคตรมาแล้วครับอุ้ยแม่งยิงผมแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่
เจ็บมากเจ็บมาก
ดาวดาวครับดาว
ระวังหลังระวังหลัง
โอ้ยแม่งเป็นไอ้นี่ไปก่อน โอ้โหสนุกมากคุณผู้ชมโอ้โหสนุกแบบสนุกมากๆนะครับเนี่ยถ้าเราแบบได้เพื่อนดีเล่นน่ะเกมมันก็สนุกไปด้วยอ่ะเออผมแม่งไปกดเล่นเจอเด็กด่าพ่อล่อแม่มันด่าพ่อผมซะแบบคือพ่อผมอยู่ในหลุมอะสะดุ้งขึ้นมาเลยอะ <laughs> เหลือเชื่อโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอั๋นคุณบัสนะครับแล้วก็น้องมาร์คด้วยนะที่มาเล่นด้วยกันสนุกมากๆนะครับจริงๆผมดูคลิปมาเยอะนะพวกคลิปสังคมเกมอะไรแบบเนี้ยสังคมเกม Free Fire มันแย่อะไรอย่างเงี้ยคือสังคมเกมทุกเกมอ่ะมันมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่เราเจออยู่ที่มุมมองของเราอย่างผมเจอเด็กด่าเด็กเกรียนมาผมก็ช่างมันไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยอย่างมาเจอเพื่อนๆดีๆในเกมอย่างเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆอย่าไปโทษเกมนะครับผมคือมันอยู่ที่มุมมองในการมองถ้าเจอเกมก็ช่างมันปล่อยมันไปและอย่าลืม The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกมนะครับผมเติมกับแฟนเพจนี้ปลอดภัยแล้วถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับไปแล้วเจอกัน